ซึ่งไปเอาไปใส่อันที่หนึ่งเลยนี่นะ
อันนั้นเครื่องวัดอุณหภูมิอะครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่า
คือผมไม่อยากไปคั่วกับเครื่อง มันมีเครื่องอยู่แล้วครับ แต่ว่าเครื่องมันต้องใช้กาแฟถึง100
ครับ
กรัมในการคั่วแต่ละครั้งซึ่งมันเปลือง
อ่า ครับครับ
ซึ่งจริงๆมันก็คือหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันแต่แค่ว่า พวกเราแค่เพิ่มปริมาณ
ครับ
รอบแคนค่า rotation อุณหภูมิความร้อน
ครับ
ครับ แล้วก็เวลาน้ำหนักให้ กี่เปอร์เซ็นต์ของในน้ำหนักที่เราใส่ไป
อืม
ยิ่งคั่วเข้มเม็ดจะขยายปริมาณจะเยอะขึ้นแต่ว่าน้ำหนักให้ไปเยอะ คั่วเข้มคาเฟอีนยิ่งให้
ครับ
เพราะว่ามันสูญเสียความเป็นผลไม้ไปแล้ว ดังนั้นเวลาเราจะชิมกาแฟกันเนี่ยครับ มันจะไม่มีปัจจัยอย่างอื่นเลยก็คือ เราจะใช้เครื่องที่เป็นคือการใช้แค่ปริมาณกาแฟที่คั่วบดมาแล้ว ปริมาณเท่ากันต่อน้ำเท่ากัน ไม่ผ่านเครื่องใดๆทั้งสิ้นแค่กาแฟกับน้ำร้อน
ครับ
นะครับ แล้วก็ การคั่วกาแฟจะเป็นการคั่วที่ระดับอ่อน เพราะว่าการคั่วระดับอ่อนเนี่ยรสชาติกาแฟมันจะ มีทั้งรสกาแฟจะเหมือนผลไม้ทั่วไปก็คือมีกลิ่นรสชาติที่ไม่พึงประสงค์และก็ที่พึงประสงค์ดังนั้นเราจะกินจะชิมของแล้วเราเอาคั่วอ่อน เมื่อถ้าปลามาไม่สดเนี่ยเราต้องกินปลาดิบ เราต้องชิมกับปลาดิบไปเลยว่ามันผ่านไม่ผ่านว่ามันสดจริงเปล่าถ้ามีกลิ่นคาวแสดงว่าของแดดหรือว่า อะไรมาแล้ว
ครับ
กาแฟก็เหมือนกันครับ เราไม่ได้จะทำกาแฟโรงงานนะครับ กาแฟโรงงานนี่เราเก็บรูทั้งหมดเลยได้ เวลาคั่วเราก็จะดูรู้ว่ากาแฟเนี้ย มันเม็ดอ่อนเก็บเม็ดอ่อนมาหรือเปล่าหรือว่าเก็บผลที่สุกมา เพราะกาแฟคือผลไม้ชนิดหนึ่ง ถ้าเราเก็บผลที่ไม่สุกเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเก็บผลไม้ที่ฟาดที่เปื้อนที่มันยังไม่สุก มามันก็จะทำให้รสชาติตัวอื่นก็โดนดึงไปด้วย
ครับ
เราไม่ได้ไปแปรรูปแบบทำกาแฟทีนวันแล้วครับ
ครับ คั่วอ่อนนี่หมายถึงใช้ไฟ
ไม่ครับใช้เวลาครับ แล้วก็ดูกายภาพของตัวกาแฟครับ
อ๋อ ครับ
คือการแตกของกาแฟมันจะมีพ่นอยู่ เนี่ยครับกาแฟดูเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่ากินในการคั่วเนี่ยไม่ต่างกันหรอก